การอุปถากพ่อแม่ที่ดีที่สุด เบื้องต้นคืออุปถากกาย ดูแลกายหยาบของท่าน ตามสมควรแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือใจ พ่อแม่ไม่มีศีลทำให้มีศีล มีอยู่แล้วทำให้มีมากขึ้น พ่อแม่ไม่มีศรัทธา ชักชวนทำให้เกิดความเลื่อมใสทำให้ท่านมีศรัทธาหรือมีอยู่แล้วทำให้ทวีคูณเพิ่มขึ้น พ่อแม่ไม่มีสมาธิ ทำให้มีสมาธิ สั่งสมสุตตะ เป็นพหูสูตร โน้มนำคืออุปถากทางใจส่งเสริมทางใจ คำว่าพ่อแม่ก็คือรูปกับนามก็คือกายกับใจ บุตรพึงอุปถากดูแลทั้งสองอย่าง ดูแลกายอย่างตามสมควรให้ท่านแข็งแรงดีและก็ดูแลใจ เพิ่มเติมทางใจ พระอาจารย์นะพ่อแม่เนี่ยท่านมีคุณธรรมอยู่แล้วมีความดีอยู่แล้ว เมื่อเราดูแลกายพอสมควรก็เพิ่มเติมธรรมะทางใจบารมีธรรมทางใจ ในขณะนั้นเราก็ได้ด้วย นะ หนึ่งดูแลพ่อแม่ไม่ขาดทุนหรอกมีบุญเป็นทุน คือจะได้ เป็นคนกตัญญูกตเวทีคุณสองมีกุศลเป็นกำไร พาพ่อแม่ไปทำบุญเราก็ได้ พ่อแม่ก็ได้ทวีคูณสองดังของพระศาสดา ตรัสรู้แล้วจะแทนคุณมารดาอย่างไร คือเมื่อประสูติปุ๊บนะ เจ็ดวันแม่ก็ต้อง สวรรคตเพราะท้องนั้นนะไม่สามารถจะให้ใครมาเกิดร่วมได้ อธิษฐานมาเพื่อจะรองรับ พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ต้องสั่งสมบารมีไม่รู้กี่แสนชาติคือปรารถนาเป็นพุทธมารดาเป็นแม่พระพุทธเจ้า และเมื่อพระองค์ประสูติก็ คนเดียวนี่คือสาเหตุที่ต้องสวรรคต ทุกๆพระองค์จะเป็นอย่างนั้น เมื่อสวรรคตปุ๊บก็ไปสวรรค์ชั้นที่สี่เป็นเทพบุตรทีเนี้ย พระนางสิริมหามายาเห็นไหม ภพชาติไม่ใช่ว่าเป็นหญิงขึ้นไปจะเป็นนางฟ้าอย่างเดียวนะ มีบุญมาก เป็นเทพบุตรเป็นเทพผู้ชายแล้วก็อยู่ชั้นที่สี่ จาตุมมหาราชดาวดึงส์ ยามาตุสิตา สวรรค์ชั้นที่สี่เป็นชั้น วี ไอ พี Super วี ไอ พี วี วี ไอ พี เป็นพุทธมารดา แม่ของพระพุทธเจ้าพุทธบิดาพ่อของพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มแล้วอย่างเช่นพระศรีอริยเมตไตรตอนนี้พระโพธิสัตว์ก็อยู่ที่นั่นรอการตรัสรู้หรือ พระอริยเจ้าที่ปรารถนาจะไป เมื่อพระศาสดาทรงระลึกถึงคุณของพุทธมารดา เป็นผู้มีคุณมาก สั่งสอนสาวกตามสมควรแล้ว ในหนึ่งพรรษาก็ได้ไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ลาหมู่คณะสงฆ์ สาวกสงฆ์ บนสวรรค์ เวลาไม่นานเมืองมนุษย์สามเดือน ก็ลองบวกลบคูณหารดู สามเดือนที่นี่กับตอนนั้นไม่กี่นาทีไม่ได้ไปที่ชั้นที่สี่ทีเดียว ไปแค่ เทวสภาคือดาวดึงส์ชั้นที่สอง เป็นธรรมเนียมทีนี้ก็ให้เทวดาไปอัญเชิญนิมนต์เสด็จแม่ลงมาฟังที่นี่ เป็นนัยยะคล้ายว่าเราทั้งหลายนี่ ถ้าเปรียบบ้านของเราคือสอนชั้นที่สี่ตอนนี้ก็ต้องออกมาจากบ้านนะนะ <laughs> ลงมาสู่เทวสภาตอนนี้กลางๆ จาตุมคือชั้นของชาวบ้าน อันนี้จะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยเป็นดาวดึงส์ที่สองนะ ดังนั้นผู้ที่จะฟังธรรมจึงต้องมีความภาคเพียร ออกจากบ้านออกจากวิมานแห่งทิพย์ ออกจากความสนุกสุขสบายนี่ก็จากบ้านมาห้องแอร์เย็นๆมาสู่สถานที่อันเป็นส่วนกลางคือดาวดึงส์ พระอินทร์คุมเทพทั้งหกชั้นแต่พระอินทร์ทรงประทับที่ชั้นที่สอง คือดาวดึงส์ เมื่อไปแสดงธรรมก็ให้มหาเทพทั้งหลายไปนิมนต์ทูลเชิญ เสด็จแม่ลงมาก็คือเทพบุตร มาฟังธรรม พุทธมารดาเป็นผู้มีบารมีมากแล้วธรรมที่ทรงแสดง พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสอภิธรรม เจ็ดคัมภีร์ เป็นธรรมที่ละเอียดประณีต เพราะเทวดาที่มาฟังก็เป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีมีภูมิธรรมอยู่แล้ว จึงได้แสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โปรดพุทธมารดา ในระหว่างนั้น กายหยาบของพุทธองค์ พุทธสรีระนี่ ต้องลงมาฉันข้าวต้องได้รับภัตตาหาร ในความเป็นจริงใช่ไหม ในขณะที่นั่งเทศนั้นเนี่ย พอถึงเวลาฉันข้าวองค์พระศาสดา ได้เนรมิตกายทิพย์ ยังนั่งเทศอยู่เหมือนเดิมไม่มีขาดตอน โดยที่มหาพรหมเทวดาเทพทั้งหลายไม่ทราบ ก็ได้ว่าพระองค์องค์จริงนั่งเทศอยู่ แต่องค์จริงเสด็จลงมาที่เมืองมนุษย์ พระคุณเจ้าสารีบุตรทราบแล้วว่าพระองค์จะต้องมาทำภัตกิจ ก็ได้ไปถวายอุปถาก ถวายภัตตาหาร องค์พระศาสดาก็ได้ เทศหัวข้ออภิธรรมให้พระคุณเจ้าสารีบุตรฟัง ว่าข้างบนน่ะเทศเทศอะไร มีธรรมะอะไรบอกเทวดา พระคุณเจ้าสารีบุตรก็จำเอาหัวข้อ พอตาเสร็จพระศาสดาก็ ด้วยพุทธบารมีอิทธิฤทธิ์ก็ไปเข้ากับกายที่เทศต่อ พระคุณเจ้าสารีบุตรก็จำเอาหัวข้อ อภิธรรมนั้น มาบอกสัตธิวิหาริกลูกศิษย์ห้าร้อยรูป เทศให้ฟัง ลูกศิษย์ห้าร้อยรูปนั้นอดีตเป็นค้างคาว ที่ไปอยู่ในถ้ำแล้วฟังพระ สาธยายอภิธรรม เกิดความเพลิดเพลินแล้วขาหลุดลงมาฟาดพื้นตายพร้อมกัน ไปบังเกิดขึ้นบนสวรรค์ปิ้ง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  พอลงมาบวชก็ลงมาพร้อมกันทีนี้ เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าสารีบุตร พระคุณเจ้าสารีบุตรได้จดจำหัวข้ออภิธรรมนั้นมาเทศให้ฟัง อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นอัจฉาสัยของ สัทธิวิหาริกของศิษย์ห้าร้อยรูปนั้นเคยฟังเมื่อครั้งที่เป็นค้างคาว เห็นไหม การฟังธรรมเชื่อมต่อได้ แม้ไม่เข้าใจในตอนนั้นเป็นเดรัจฉานเป็นค้างคาว ก็เป็นอุปนิสัยแต่พอเป็นมนุษย์ได้ฟังบทเดิมย้ำเข้าไป สว่างวาบเลยทีนี้เข้าใจแจ่มแจ้ง อันนี้คืออานิสงส์ของการฟังธรรมทีนี้กล่าวถึงองค์พระศาสดา โปรดพุทธมารดา เทศนาจบ พุทธมารดาพระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นเทพบุตรชั้นดุสิตชั้นที่สี่นี่ ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระพุทธองค์จึงกล่าวว่าบัดนี้เราได้แทนค่าน้ำค่านมค่าข้าว ของ พุทธมารดาได้หมดแล้ว บุคคล เมื่อจะแทนคุณพ่อคุณแม่พึงดูแลกายหยาบให้ดีและ ต้องทำให้พ่อแม่นั้นได้บารมีธรรมยิ่งขึ้นได้มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีสุตตะ จนกระทั่งถึงขั้นปิดอบายภูมิได้คือได้เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปจึงจะเชื่อว่าลูกได้แทนคุณพ่อแม่ได้หมดสิ้นแล้วแทนค่าน้ำนมหมดสิ้นแล้ว ถึงจะ ดูแลท่านอย่างนี้ด้วยกายหยาบ เปรียบเหมือนกับสุวรรณสามเอาขึ้นบ่าใช่ไหมหาไปป้อนข้าวป้อนน้ำ แม้กระนั้นก็ยังไม่เชื่อว่าได้ตอบแทนหมด เพราะได้ตอบแทนแค่กายหยาบดูแลแค่กายหยาบแต่ใจท่านยังไม่ได้ บารมีที่ยิ่งขึ้น ยังไม่ได้เพิ่มพูนด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาดังนั้นลูกๆ พึงดูแลพ่อแม่ ด้วยกายหยาบให้ดีและ ให้ดูแลทางใจด้วย แนะนำส่งเสริมนำพาเปิดโอกาสชักชวนให้พ่อแม่ได้เพิ่มพูน ความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าให้เปี่ยมขึ้นพ่อแม่เรามีอยู่แล้ว เพิ่มพูนความเลื่อมใสศรัทธายิ่งในพระธรรมให้เปี่ยมขึ้นในอกในใจของท่าน ถึงพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย คือพระรัตนตรัยอันประเสริฐให้คุณของพระพุทธเจ้าพระสงฆ์นี่เปี่ยมในหัวใจของพ่อแม่ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดเมื่อมีพุทธธรรมสงฆ์อยู่ในใจแล้วสิ่งอื่นจะไม่หวั่นไหว ยังความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ของพ่อของแม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้น และเราก็จะได้ไปด้วย หนึ่งได้บุญจากการดูแลกายหยาบได้กุศลจากการนำพาท่านปฏิบัติ ลูกที่มีพื้นฐานแห่งความกตัญญูแห่งบุญของพ่อแม่นี่ อยู่แล้วนี่จะทำสิ่งใดสำเร็จทุกประการแม้ความสำเร็จทางโลกจะสะดวกราบรื่นคล่องตัวแม้ที่สุด ในทางธรรมถ้าปรารถนาองค์พระศาสดากล่าวว่าบุคคลใด ถ้าพึงอุปถากดูแลบิดามารดาด้วยดีแล้วจะพึงปรารถนาโพธิญาณก็ย่อม สำเร็จได้ ย่อมเป็นไปได้ จะกล่าวไปยกับความเจริญความ สำเร็จในทางโลก ถ้าอุปถากดูแลพ่อแม่เป็นคนที่มีความกตัญญูพระรู้คุณเป็นพื้นฐานแล้ว จะเป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์ที่คอยหนุน ให้เราไปสู่ความสะดวกราบรื่นคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมอนุโมทนา จะกล่าวถึงอานิสงส์ในการแยกเวทนา เวลาเจ็บป่วยจะมีเวทนาความปวดตามกายหยาบในจุดต่างๆที่แตกต่างกันไป ตรงนี้แหละ ถ้าเราไม่แยกรูปไม่แยกนาม ไม่แยก กายเวทนาจิตธรรมออกเป็นกองๆนี่ เราจะเสวยเวทนามีความทุกข์อย่างมากเลย และถ้าเราไม่ได้ฝึกกำลังสติและสมาธิปัญญา เราจะต้านทานไม่ได้ มีเงินแสนเงินล้านก็ซื้อทุกข์ซื้อเวทนาให้มันดับออกไปไม่ได้ ดับทุกขเวทนาไม่ได้ แต่ถ้าบุคคลฉลาดชาติบัณฑิตได้เพียรปฏิบัติแห่งพระธรรม ถึงจะไม่มีเงินแสนไม่มีเงินล้านแต่ถ้าเรามีสติมีปัญญา ไปกำหนดรู้ในเวทนานั้นแยกออกจากจิต อย่าให้มันผสมกัน อันนี้เวทนาอันนี้ผู้รู้ไปกำหนดรู้แล้วก็ออกมาดู เฝ้าดู ดูเวทนาจนเป็นสมาธิก็มี พระอาจารย์ยืนภาวนา ปวดแสบปวดร้อน พอเราสติแก่กล้า ดูความปวดนั้นจนเป็นสมาธิ แต่ก่อนที่อินทรีย์ไม่แก่กล้าสติยังไม่เข้มแข็งไปเสวยเวทนา ไม่ไหวแล้วนี่ปวดมากแสบร้อนมากจะตายให้ได้แต่พอสติเราเข้มแข็งเราชัดเจนปัญญาเราเกิดเราแยกออกมา เวทนามีเท่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การเสวยเนี่ยแต่ก่อนเสวยร้อย ทีนี้มาแปดสิบมาห้าสิบอ่ะพอมาห้าสิบเริ่มจะอยู่ทีนี้ มาสี่สิบ สามสิบจนกระทั่งสักแต่ว่า รู้ในความปวดนั้น เวทนาไม่ใช่เราเราไม่ใช่เวทนาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่ความเจ็บปวด แค่รู้แล้วก็วางเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ดังนั้นอานิสงส์ในการแยกรูปแยกนามแยกเวทนา ขันธ์ห้านี่แยกจิตออกมานี่จึงมีมากเสียเหลือเกิน พระคุณเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายก็เจ็บปวดมีเวทนาเหมือนเราเพราะมีกายหยาบแต่สิ่งที่พระคุณเจ้าพระอริยเจ้าท่านได้เปรียบเราก็คือท่านไม่ไปเสวยเวทนา สักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าดูว่ารู้ มีอยู่ แต่ความยึดในสิ่งนั้นเป็นเราไม่มี และก็เวทนาไม่มีในเราเราไม่มีในเวทนา มีแต่ผู้รู้ และไม่ยึดในความเจ็บปวดนั้น สติเราก็แก่กล้าไม่นานเวทนามันไม่เที่ยงนี่ไม่ได้ปวดตลอดมันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนไป เราก็จะเห็นเวทนาดับ ตรงกันข้ามฝ่ายสุขก็เหมือนกันทีนี้ เมื่อเห็นทุกข์ดับเพราะความไม่ยึดเพราะการรู้เท่าเอาทันรู้กันรู้แก้แต่ก่อนนี้ปล่อยให้แยกเข้าไปเสวยพัวพันไม่รู้จักกันและ ไม่มีกำลัง แต่พอเรามาเห็นเวทนาที่เป็นทุกข์ดับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสุขก็ดับเหมือนกัน เราก็จะไม่เข้าไปยึดอะไรทีนี้ มีความสุขเกิดขึ้นอันเลิศมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ก็แค่รู้แล้วก็วาง ทุกข์รู้แล้วก็วางใจเราก็จะเป็นกลาง ความเป็นกลางนี่คือพลังนิ่งเป็นอานุภาพที่ทรงพลังมากเป็นญาณปัจจุบันเขาเรียกว่าปัจจุบันนางสยาน รู้ในปัจจุบันเมื่อนั่งอยู่ในขณะนี้ เสียงเนี่ยได้ยินเท่ากันหมดแต่การรำคาญจะไม่เท่ากัน ถ้า สติเราไม่แก่กล้าจะเกิดการรำคาญ แยกไม่ออก แต่ถ้าสติเราแก่กล้ากำหนดในกระแสแห่งพระธรรมเสียงจะเป็นสักแต่ว่า ไม่ต้องไปควบคุมไม่ต้องไป control ไม่ต้อง anti ผลักออกไม่ต้องดูดเข้ามาสักแต่ว่าได้ยินเขาก็อยู่ตรงนั้นของเขา ในความรู้นั้นเราเชื่อว่าไม่นานมันก็ดับไม่ได้ดังตลอดคืนหรอกใช่ไหม ขณะนี้เนี่ยประโยชน์ที่จะเกิดเฉพาะหน้าคือกระแสพระธรรมพระคุณเจ้ากล่าวธรรมใส่ใจตรงนี้โฟกัสตรงนี้ซูมลงไปแล้วก็จะได้รายละเอียด ได้ประโยชน์ไป สิ่งนั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้เวทนาก็เช่นเดียวกัน เวทนาเป็นหนึ่งในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราองค์พระศาสดากล่าวว่าขันธ์ห้า ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ประจำสืบต่อจงไปเห็นการเกิดนั้นก็วางนะ ดังนั้นอานิสงส์ในการกำหนดรู้รูปนามแยกรูปนามกำหนดรู้เวทนาจึงเป็นญาณขั้นที่หนึ่งของพระคุณเจ้าที่จะก้าวเข้าไปสู่ทางความพ้นทุกข์นามรูปะปริเฉทญาณพึงกำหนดรู้รูปนามแยกออกเป็นขันธ์ห้าเป็นกายเป็นใจ แล้วรู้ต่อไป ในขันธ์ห้านั้น ว่ามีการเกิดดับทุกข์เกิดก็ดับเกิดได้ก็ดับได้สุขเกิดดับ ตาเห็นรูปเกิดดับเป็นกระแส เส้นทีๆเข้ามานี่ แต่มันถี่มากไงเราได้เห็นการต่อเนื่องเสียงที่ได้ยินนี่ถ้าเราไปจับเป็นเส้นมันจะเป็นถ้าเราแยกออกแล้วมาตัดเป็นตอนเป็นตอนมันจะไม่ต่อเนื่องแต่ที่มันมาไวมาก ทำอย่างไรเราจะไป ตัด สันสติความสืบต่อนั้นได้ ถ้าตัดสันตติความสืบต่อได้ก็เห็นความไม่เที่ยง ความสืบต่อนั้นปิดบัง อนิจจัง เหมือนอิริยาบถกายของเราเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปต่อเนื่องต่อเนื่องนี่เราเลยไม่เห็นความไม่เที่ยงแต่ถ้ากำหนด นอนอยู่ก่อนจะลุกกำหนดสตินี่ลุกอ้าวกายนอนดับไปแล้ว นะ ลุกมาก็ไปนั่งสักพักก็ต้องยืนแล้วก็ต้องเดินมันก็หมุนอยู่อย่างนี้ถ้าเราเห็นอิริยาบถเกิดดับ ไม่ให้ต่อเนื่องเราก็จะเห็นไตรลักษณ์ได้คือวิธีวิธีดังนั้นพึงกำหนดขันธ์ห้าแยกออกเป็นรูปนามกายใจแล้วตามดูรูปนามนี้ให้เห็นการเกิดดับให้ได้ เวทนาดับสุขดับเมื่อเห็นการเกิดดับแล้วก็ย้ำเข้าไปอีกให้พิจารณาเห็นดับโดยฝ่ายเดียว ภังคญาณญาณที่เห็นขันธ์ห้านี้ดับโดยส่วนเดียวทุกอย่างดับทั้งหมดเลยทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับ สุขก็ดับทุกข์ก็ดับแต่เราไม่ให้ราคาความสุขยึดสุขและไปเกลียดทุกข์ทั้งที่สุขทุกข์นั้นเสมอกันคือการเกิดดับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราสัมผัสอยู่ทุกวันนี้ เสมอกันคือการเกิดดับ เมื่อเห็นดับไปแล้ว เราก็จะเห็นภัยทีนี้โอ้เกิดมาตายทุกสภาพธรรมเกิดมาเพื่อดับไป ดังนั้นจึงมี พระเถรีรูปหนึ่งกล่าวว่า ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป เห็นไหมที่พระศาสดาทรงกล่าวว่าการเกิดเป็นทุกข์นั่นแหละ ชาติปิทุกขา คือสภาพธรรมที่เกิดอันนั้นเป็นทุกข์เพราะ พระนิพพานไม่เกิดไม่ดับ จึงกล่าวได้ว่าการเกิดเป็นทุกข์ก็คือ สังสารวัฏนี้วัฏสงสารนี้พระนิพพานพ้นออกไปแล้ว ดังนั้น ในธรรมะที่กล่าววันนี้จึงอยากจะบอกกันว่าการกำหนดรู้แยกรูปนามกายใจการกำหนดรู้ขันธ์ห้าแยกออกเป็นกองกองนี่แล้วไม่เอาจิตเข้าไปเสวยนี่มีอานิสงส์มากนักมากยิ่งกว่าเงินแสนเงินล้านพอเวทนาเกิดขึ้น เราจะ ไม่ไปเสวยเราจะไม่ทุกข์กับเวทนานั้นและจะเกิดปัญญาเห็นเวทนาเกิดดับและจะอยู่ได้อย่างสง่างามอาถรรพ์และก็ชาญชัยจึงจะเป็นแนวทางขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บอกกล่าวเจ้าทั้งหลายให้เจริญตามนี้อนุโมทนา ละอารมณ์ให้ไวสิ่งทำให้ใจเศร้าหมองคืออารมณ์ไม่ใช่อย่างอื่น ละอารมณ์ให้ไวคือปัญญา เห็นความคิดเกิดดับคือปัญญาจิตนิ่งอยู่กับอารมณ์เดียวคือสมาธิ แต่คนเราเข้าปฏิบัติธรรมจะให้จิตนิ่งอยู่อย่างเดียว สมาธิอย่างเดียว ยังไม่เกิดปัญญา ทีนี้ปัญญาเนี่ยคือเห็นอารมณ์เกิดดับเห็นความคิดเกิดดับนี่เสียงเกิดดับนี่ เห็นตัวนี้คือปัญญา จึงควรบำเพ็ญทั้งสองอย่าง สมาธิคือบุรุษมีกำลังปัญญาคือดาบ ถ้าบุรุษมีกำลังมีดาบที่คมกล้า ครูบาอาจารย์เทศนาคือบอก กระบวนการในการรบบอกเทคนิคบอกวิธี ได้วิธีรบทั้งตัวเองด้วยมีดาบมีกำลังมีบุรุษแข็งแกร่งย่อมชนะ บุรุษมีกำลังมาจากไหนจากทาน ต้องให้ทานเพราะเมื่อเราต้องกินข้าวตลอดดังนั้นพึงส่งกำลังให้บุรุษตลอดนั่นคืออย่าขาดทานเขาจะได้มีกำลังตลอด วิปัสสนาคือปัญญาก็ต้องฝนมีดลับมีดตลอด บารมีนี่คือการสั่งสมไม่ใช่ ใจเร็วด่วนได้ในวันเดียวคืนเดียว ไม่ได้จะเอามีเอาเป็นเอาขั้นนั้นขั้นนี้ในเดียวนี้ ตอนนั้นมันจะมีอภิจปามันมีโลภะความจะได้ล้ำหน้ามันก็เป็นธรรมที่มีกิเลสแทรกซึมไม่บริสุทธิ์ มันก็ไม่ได้ผลพระอาจารย์แปลว่ากุญแจเข้าสู่พุทธะคือความบริสุทธิ์ในการกระทำ ทานศีลภาวนา ศีลนี่คืออาการสามสิบสองของบุรุษผู้นั้นครบสมบูรณ์ ถ้าศีลขาดก็อาการไม่ครบ ถึงจะมีทานเยอะแต่ไม่มีศีลก็ อาจจะอ้วนเป็นบางแต่ขาดหายเป็นบางส่วนดังนั้นทานคือกำลัง ศีลคืออาการสามสิบสองของบุรุษครบสมบูรณ์บริบูรณ์ปัญญาคือ ดาบที่คมกล้า ในการออกรบที่จะไปตัดไม้มาทำประโยชน์ พึงตรวจเช็คทานศีลภาวนา ให้ดีต่อรับรวมเป็นเหมือนรถก็ต้องเช็คสภาพให้ดี ยางเบรก บอดี้อะไรต่างๆถ้าพร้อมก็ ค่อยๆไปอย่าขับเร็วมากมันจะเกิดอันตราย ค่อยๆไปอ่ะทางมันดีก็สปีดหน่อยมันมีหลุมก็หย่อนเห็นไหมเหมือนกันเลยการสร้างบารมีก็เหมือนกันขับรถ ผู้ขับก็มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอด ระวังเขาระวังเรา ระวังเขาคือผู้อื่นหยิบยื่นให้กิเลสระวังเราคือสังขารและปรุงแต่งขึ้นเอง ที่ว่ารู้เขารู้เรารู้ร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง พึงมีสติกำหนดรู้ ในผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใจในการดำเนินชีวิตควบคุมใจตนเองให้ได้ รักษาใจ รถหรือเรือแห่งธรรมก็จะค่อยๆไหลไปตามทางสายกลาง ไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวาไม่จอดนิ่ง ก็จะไปเรื่อยๆถึงที่หมายได้ ทางก็อย่างที่บอกมากมีองค์แปด ย่อลงมาเป็นศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติธรรม บอกว่าไม่ได้อะไรนะถูกแล้ว เพราะปฏิบัติให้โมหะโทสะนั้นมันเสียไปให้มันหมดไปลดไปเบาไป แล้วมันจะได้อะไร ถ้าใครบอกว่าปฏิบัติแล้วได้ ยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมที่สุดของธรรมก็คือปฏิบัติแล้วยิ่งเสียไปเสียไปยิ่งเบายิ่งสบายยิ่งเบิกบานเป็นพุทธะขึ้นมา โมหะโทสะมันเสียไปเสียไป ผู้รู้ที่ได้ก็เป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์เป็นความว่างใสสะอาดผ่องอยู่ เหมือนแสงที่ส่องลงมาพระอาทิตย์กลางวัน ดวงอาทิตย์ไม่ได้หวังอะไรจากบุคคลหรือที่มืดที่เขาส่องแสงให้แต่เขาทำหน้าที่ส่องแสง ปฏิบัติธรรมก็ดังเดียวกันหรือพระจันทร์ที่ส่องแสงในกลางคืน ทำหน้าที่ตัวเองให้เปล่งสว่าง ใช้แสงไปเรื่อยๆเราไม่หวังว่าคนอื่นจะให้อะไรกลับมา นั่นแหละคือผู้ปฏิบัติธรรมให้ใจตัวเองสว่าง ให้ที่ที่เราไปมีความสว่างให้โลกนี้มันสว่าง เพราะโลกนี้มืดด้วยโมหะโทสะ ได้ความสว่างแห่งจิต ได้รู้ได้แจ้งได้เกิดปัญญา ได้ละโมหะโทสะ กล่าวถูกแล้วปฏิบัติธรรมไม่ได้อะไร
ไปหาฟังแถวนี้
เพราะถ้าได้มันจะมีผู้ผู้ผู้ได้ผู้มีผู้เป็น
เขาคือบุญหลายแท้
บุญหลายจ้ะหาใช้บ่ได้บุญหลาย
ได้มาบ้าน
บุญหลายอีหลี
อ่าจริงๆเนี่ย พระศาสดาบำเพ็ญสี่อสงไขยยิ่งกว่าแสนมหากัปจริงๆยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปนะ เอาชีวิตแรกไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติ แต่สุดท้ายก็เอาไว้ที่โลกนี้ทำนี่ และพระศาสดาก็ขึ้นนิพพานด้วยความว่างเปล่าไม่หวังสิ่งใดจากเราเลยในขณะนี้ว่าปฏิบัติแล้วไม่ให้พระตรงนั้น ไม่หวังเลยนี่คือที่สุดพ่อผู้ยิ่งใหญ่เลย เมื่อเราทำกับลูกเราอะไรไม่ตอนนี้มีแต่จะให้ลูกเจริญที่สุดสูงที่สุดกว่าเราอีกไม่หวังสิ่งใดเลยนี่คือความบริสุทธิ์ของพ่อแม่ที่ให้ลูกพระศาสดาให้สาวกก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเราปฏิบัติแล้วเราจะเอาอะไรทีนี้ ก็ต้องทำตามพ่อนี่ทำเหมือนเราให้ลูกนี่ปฏิบัติธรรมเหมือนส่งลูกเรียนตอนนี้ ทั้งเงินทองปัจจัยทั้งใจที่ปรารถนาดีให้เขา เนี่ยถ้าปฏิบัติธรรมแล้วหวังบูชาหวัง แบบนี้ มันจะได้ยิ่งกว่าได้ เพราะสิ่งที่ได้คือความว่าง ถ้ามีผู้ได้ผู้มีผู้เป็นก็จะมีผู้สุขผู้ทุกข์ผู้ผิดหวังสมหวังอยู่ ให้เบาสบายเบิกบานไปเรื่อยๆอนุโมทนามาถูกทางแล้ว ปลอดโปร่งโล่งจริงๆองค์พระศาสดาก็ได้ เทศหัวข้ออภิธรรมให้พระคุณเจ้าสารีบุตรฟัง ว่าข้างบนน่ะเทศอะไร มีธรรมะอะไรบอกเทวดา พระคุณเจ้าสารีบุตรก็จำเอาหัวข้อ อภิธรรมนั้น มาบอกสัตธิวิหาริกลูกศิษย์ห้าร้อยรูป เทศให้ฟัง ลูกศิษย์ห้าร้อยรูปนั้นอดีตเป็นค้างคาว ที่ไปอยู่ในถ้ำแล้วฟังพระ สาธยายอภิธรรม เกิดความเพลิดเพลินแล้วขาหลุดลงมาฟาดพื้นตายพร้อมกัน ไปบังเกิดขึ้นบนสวรรค์ปิ้ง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  พอลงมาบวชก็ลงมาพร้อมกันทีนี้ เป็นลูกศิษย์ของพระคุณเจ้าสารีบุตร พระคุณเจ้าสารีบุตรได้จดจำหัวข้ออภิธรรมนั้นมาเทศให้ฟัง อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นอัจฉาสัยของ สัทธิวิหาริกของศิษย์ห้าร้อยรูปนั้นเคยฟังเมื่อครั้งที่เป็นค้างคาว เห็นไหม การฟังธรรมเชื่อมต่อได้ แม้ไม่เข้าใจในตอนนั้นเป็นเดรัจฉานเป็นค้างคาว ก็เป็นอุปนิสัยแต่พอเป็นมนุษย์ได้ฟังบทเดิมย้ำเข้าไป สว่างวาบเลยทีนี้เข้าใจแจ่มแจ้ง อันนี้คืออานิสงส์ของการฟังธรรม อากาสถา
ค่ะ
เป็นการบอกกล่าวอากาศเทวดาภูมิเทวดา รุกขเทวดา ให้ดูแลพระพุทธศาสนา ยืนยงยืนยาววัฒนาถาวรเทวนาคามเหตุคือมีฤทธิ์มากเทวดา นาคราชผู้มีฤทธิ์มากด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำนี้อุทิศให้
บุญยังโนอนุโมทันตุ
ปุญญังเนี่ยปุญญัง
จีรังรักขันตุ จิรังรักขันตุ
ให้ท่านรักษาพระพุทธศาสนาให้จีรังยั่งยืน ยืนยาวตลอดไป ตามนั้นเลยคือเราแผ่บุญให้เขาแล้วเป็นการบอกกล่าว ให้เขาปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราพุทธศาสนาผู้มีธรรมเท่านั้นนี่ให้จีรังยั่งยืนให้วัฒนาถาวรสืบต่อไปปุญญังโนอนุโมทันตุให้อนุโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าทำ หรือบุญที่ทำจงสำเร็จแก่ท่านจะใช้เวลาหลังทำวัดสวดมนต์คือเราต้องสร้างบุญไปก่อนแล้วก็แผ่บอกเขาบอกกล่าวแผ่เมตตาบอกกล่าวถึงความปรารถนาดี